แล้วผู้หญิงบางคนก็สายห้าวสายแข็ง
อ๋อ แมนแมนอะแมนแมน
ใช่ไหมแมนแมน
เออเอาไงวะเอาไงวะเออ
เนี่ยแหละคือ 10% ที่เราไม่มี
นะครับ
ดูมีความหวานแหววนะแต่จริงๆแล้วพูดจาอาจจะแบบว่าโผงผาง
อืม แมนแมน
เออ
หลายคนที่เราเจอมาปรึกษานี่โหโปรไฟล์ดูหวานแต่ว่าโอ้โหคุยกับสามีนี่ดุเดือด
แมนมาก
<laughs> แมนแมนคุยกันตรงๆอืม
เอ้า เอ้ามันเป็นอย่างนี้โค้ชชี้คืออะไรคือผู้หญิงหลายๆคนสมัยเนี้ยนะคือภาพลักษณ์เนี่ยมันหวานแหววมากอะ
อืม
แล้วผู้ชายก็คาดหวังว่าคนที่เป็นแบบนี้จะต้องแบบ พี่คะทานข้าวหรือยังคะนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยต้องเสียงสองต้องแบบว่าจ๊ะจ๋าจิจ๊ะหวานแหววตลอดแต่ภายในเนี่ยแมนมาก
อืมอืมอืมเสียงสอง อืม อื
แมนมากมันขัดกับภาพลักษณ์ที่เราเนี่ย
ม
show off ออกไปให้คนอื่นเห็น
อืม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 
เพราะฉะนั้นผู้ชายมีความรู้สึกว่าผิดหวังว่ะ
คือเขาเรียกว่าไม่ตรงปกบางทีก็มีบางทีก็มีแต่จริงๆอะเราไม่ต้องซีเรียสมากนะเป็นธรรมชาติแต่ให้มันมีพวกนั้นบ้างมันจะได้แบบ
เออ
seduce ทำให้เขาแบบรู้สึกยั่วยวนบ้างรู้สึกแปลกใหม่บ้างในความรักอะถ้าแบบคุณแบบเรียบๆมันจะไม่เรียบนะมันจะดิ่ง
อืม มันจะไม่ตื่นเต้นมันจะไม่ตื่น
มันจะดิ่งความรู้สึกมันจะดิ่งแล้วมันจะไม่ตื่นเต้น คุณต้องเปลี่ยนอะไรบางอย่างโหอันนี้หนักเลย
ถูก นะปาระเบิดใช่ไหมปาระเบิดกันยิง
หนักเลย
M16 ใส่กันอย่างเงี้ย
อันนี้สงครามในบ้านเลยเนี่ย
<laughs> เออนะ
เออ
คือต้องพักรบก่อนนะเปลี่ยนสนามรบให้เป็นสนามรัก
ไอ้ยะพักรบจึงจะพบรักครับโอ้
โอ้โห ว่าก็มีคนถามนะว่าโค้ชคะแล้วผู้ชายที่แบบว่า เขาชอบทำผิดกับหนูตลอดเลย
อืม
ทั้งๆที่หนูก็มองว่าตัวเองเนี่ยนะไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่คบกันมาเนี่ยเราเนี่ยต้องเป็นฝ่ายแบบถูลู่ถูกังความสัมพันธ์มาตลอด
อืม
แล้วตัวเขาก็จะเป็นฝ่ายที่แบบว่าทำลายความสัมพันธ์ตลอด
อืม
นะคะ ถ้าเจอผู้ชายแบบเนี้ย
อืม
โค้ชไม่แนะนำให้คุณต้องมามองพฤติกรรมตัวเองนะ
อืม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 
เพราะเนี่ยมันคือเขาล้วนๆใช่ไหมที่แบบว่าบ่อนทำลายความสัมพันธ์เป็นผู้ชายที่มูลค่าต่ำเป็นผู้ชายคุณภาพต่ำเอางี้ดีกว่านะคือศีลไม่เสมอกันน่ะ
อืมอืม อืม อืมอืม
คือศีลไม่เสมอกันคือเรารู้สึกว่าตัวเราเนี่ยก็เป็นคนที่ว่าไม่ได้เอาแต่ใจไม่ได้งี่เง่าอ่ะ
อืม อ
ถูกไหืมแต่ว่าก็มาได้ผู้ชายที่แบบว่าไม่มีความรับผิดชอบนะคะแล้วก็เหมือนกับไม่กระตือรือร้น
ม นะถ้าไม่รู้จะต้องเปลี่ยนอะไรคะจะต้องแต่งตัว XX หรือเปล่าไม่ต้องมาคุยกับโค้ชได้นะครับคลิกไปที่ bio นะและก็จิ้มลิงก์นะครับมันจะมาที่แอปเขียวทักโค้ชได้เลยบอกโค้ชช่วยด้วยโค้ชช่วยทีแม่จ๋าอะไรอย่างเงี้ยนะ